วันนี้เราจะแต่งหน้าโทนแบบสีส้มๆแดงๆนะคะครีมทาจากก็แล้วเว้ยอยากฮา สีเป็นยา ไฮ สวัสดีค่ะทุกคนมากับลุคใหม่นะคะ แบบผมสั้นเท่าคางแบบนี้ แล้วเราก็จะฝึกแต่งหน้าแบบว่าให้มันจัดขึ้น เพราะว่าถ้าเราแต่งจืดๆเนี่ยก็จะยิ่งดูสาวแบบไม่มีอะไรเลยอะค่ะทุกคนก็เลยวันนี้นะคะลุคของเราก็จะแบบส้มๆแล้วก็กรีดอายหน่อยนี่นะคะ ก็ทำการดัดผมให้ดูนะคะ เป็นไงนะคะไปชมกันเลยค่ะ อุ้ยหน้าสดกับลุคใหม่จินตลาแตงโมไหมคะแตงโมแตงโมแตงโม <laughs> ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาบำรุงด้วยนี่วิตามินซีมิลาโน่ค่ะ เรื่องรอยแดงยังไม่ค่อยเห็นผลมากค่ะ จะเห็นผลก็เรื่องแบบหน้าใสฟูๆหน่อยๆตุดขึ้นหน่อยนะคะ เพื่อดึงผิวให้ไม่หย่อนคล้อย ต่อไปก็ตัวเดิมค่ะ น่าจะขวดที่4แล้วดร.ติวค่ะบริเวณหน้าผากค่ะ ให้ทาไปซ้ายขวาซ้าย ตรงนี้ให้ทาเป็นวงกลม ตรงนี้ให้แตะว่าถ้าปวดขึ้นนะคะรูขุมขนก็จะใหญ่ขึ้น กดลงหน้าก็จะเหี่ยวค่ะ แล้วก็นี่เรามีสกินแคร์มาแนะนำตัวใหม่ครูเอลค่ะ เชื่อใจเขาบอกมาค่ะ บอกว่ายี่ห้อเนี้ยมันจะช่วยเรื่องสร้าง barrier ที่ผิวหน้าค่ะ ก็คือคล้ายภูมิคุ้มกันนั่นแหละทำให้เวลาเราใส่แมสสิวมันจะขึ้นบ่อยใช่ไหมคะไอ้ยี่ห้อเนี้ยค่ะ มันจะทำให้ barrier ที่หน้าแข็งแรงขึ้นทำให้สิวขึ้นยาก ตัวเนี้ยมันดีมากเลยเห็นปะมัน Aging Care Series ช่วยเรื่อง Moisture Barrier อีกก็เราก็เลยคิดว่ามันช่วยได้ 3 เรื่องเลย เรื่องสิวอะสิวขึ้นน้อยลงค่ะแต่คือแบบหามาก เราซื้อมาใหม่ไว้ช่วงแรกพี่ดอย เราก็ชี้ให้ดูแล้วนางชอบแบบไม่ตั้งใจดูอะคือฟังฟังไปผ่านๆไงผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอะเฮ้ยหน้าเธอใสขึ้นมากเลยนะดอยเขาก็มาตะล่อมถามตรงหน้ากระจกว่าที่วางครีมว่าเอ้ยตัวนี้ใช้ทาตรงไหนเหรอตัวนี้ใช้ทาอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยจนแบบก็2 วัน 3 วันก็มาสารภาพเว้ยไม่ได้ใช้ไอ้ตัวนี้เลย ใช้อะไรรู้ไหมทุกคน ใช้ครีมทาจากก็แล้วเว้ยอยากว่าโคตรฮาแล้วแบบคลิปมันตุเป็นตาเลยนะแบบว่าอุ้ยถ้ามันดีแบบเนี้ยเราเอาครีมจักรแล้มาทาหน้ากันไหมอะไรนี่อีกตัวหนึ่งทุกคนลูกเดือย มันช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนเราก็เลยมาเทใส่ขวดนี้แล้วก็ไว้ฉีดเป็นน้ำแร่กับส่วนที่อยู่ในขวดเนี่ยแล้วก็ใช้เป็นโทนเนอร์แทนค่ะแบบเวลาล้างหน้าแล้วอยากให้หน้ามันสะอาดยิ่งขึ้นเงี้ยแล้วก็เทจากขวดนี้ใส่สำลีแล้วก็มาถูที่หน้า ก็โอเคขึ้นนะรู้สึกว่าเออเดี๋ยวนี้แบบรูขุมขนเล็กลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยบวกกับเรื่องนึงสำคัญมากคนถ้าไม่อยากให้รูขุมขนใหญ่ห้ามใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนล้างหน้า ถ้าแบบไม่ไหวจริงๆก็อ่ะล้างไปเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำเย็นแล้วค่อยเอาผ้าเช็ดหน้า มันช่วยแบบปิดรูขุมขนให้มันเล็กลงได้ กลับมากันต่อนะคะ ที่ครีมกันแดดตัวเดิมค่ะ อันนี้กระปุกที่ 3 เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไปใช้สูตรใหม่ที่มันเป็นขวดสีแดงเออผู้ชายอ่ะใช้อันนี้ก็ได้นะ วันหนึ่งเราทาให้พี่ดอยอย่างเงี้ยหน้าแบบขาวขึ้นเลยอ่ะไม่ได้ขาวแบบโป๊อะขาวแบบหน้ากระจ่างใสอะแล้วก็กันแดดอีกตรงหน้าผากก็จะไม่ค่อยได้ทาเยอะ เพราะว่าทุกวันนี้หน้าผากก็ เปล่งแสงพออยู่แล้ว ให้น้องกลบๆลงบ้าง ก็ได้เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็ primer ได้รางวัล Cosme เลยนะ ไอตัวนี้มันไม่ได้ช่วยเรื่องความติดทนของเครื่องสำอางมาก มันจะช่วยเบลอรูขุมขนอะไรเนื้อมันก็จะเป็นแบบว่าใสแล้วก็เหลวๆ แล้วก็จะทาแค่แบบบริเวณ T-zone ให้แบบหน้าเรามันอะไรคือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แต่ตัวนี้ยังเฉยๆนะว่าทำไมมันถึงได้รางวัล Cosme ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกแบบนึกว่ามันจะทำให้แบบเครื่องสำอางติดทนที่ช่วยอะวิธีนี้ วิธีแบบเอาลิปสติกมาทาคงทนของจริง ตอนนี้ก็มาลองใช้ cushion แทนมิชา อันนี้ก็ได้รางวัล Cosme แต่ว่าได้รางวัลอ่ะไม่ใช่สูตรนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งสูตรนั้นมันจะหนักหน้ากว่า แต่เขาบอกว่ามันจะติดทนนานกว่า แต่เราไม่ชอบมันหนักไป มือใหม่หัดใช้ cushion นะคะ ไม่รู้ใช้ถูกไหม เราจะทาลงไปชั้นแรกก่อน อันนี้เป็น feel แบบว่าให้ผิวมันเรียบเนียนสม่ำเสมอกันเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าอันเนี้ยต้องระวังหน่อยเวลาเกลี่ยต้องดูดีมันไม่เป็นแบบนี้รอยต้องมาเกลี่ยต้องแบบดูดีๆเนี่ยเรื่องข้างแล้วก็มาลงคอนซีลเลอร์ค่ะ ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะได้รางวัล Cosme The Jam อันนี้เราใช้เบอร์ 1.5 ค่ะ สี Natural Beige Natural Beige ค่ะ เขาบอกว่า trick ในการใช้คอนซีลเลอร์ก็คือให้เลือกเบอร์ที่มืดกว่าหน้าของตัวเองค่ะ แล้วมันจะปกปิดดีเนี่ยค่ะ เราก็เลยต้องลง cushion ของเรามันตะกี้ค่ะสองรอบเพื่อให้สีมันไม่แบบหน้าขาว แต่ว่าตรงนี้ตรงที่ผิวดำก็ไม่ได้นะคะ ระหว่างที่รอคอนซีลเลอร์ในตัวหน่อยจะได้เพิ่มการปกปิดยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เราจะแต่งหน้าโทนแบบสีส้มๆ แดงๆนะคะ แล้วก็เลยใช้ลิปสติกค่ะเซซานเบอร์นี้นะคะเป็นที่กล่าวถึงของคนในญี่ปุ่นมากในเบอร์ 105 ค่ะ มันจะเป็นสีแดงๆ ตุ่นๆ ส้มๆ ค่ะ ก็จะมาเริ่มกันเลยแตะที่ตา แตะที่แก้ม ตรงนี้ไม่คิดเราแปะคอนซีลเลอร์บ่อยต้องระวังนะจะโดนนะไม่ใช่น้อยนะฮ่าจีเพนยา นี่ก็ไปเสร็จแล้วนะคะ ระหว่างที่รอลิปสติกเซตตัวกับคอนซีลเลอร์เซตตัวเราก็จะมาทาคิ้วกันค่ะ เราซื้อแป้งมาใหม่ด้วยทุกคนยี่ห้อเจซับคนน่าจะรู้จักแหละ เราสั่งจาก AliExpress แล้วคือราคามันถูกมากคือไม่ถึง1,000 บาทแล้วก็เลยแบบมาใช้ตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละจะได้ไม่ต้องแบกกลับไทยอะไร แต่แบบไม่คิดว่าคุณภาพมันจะดีขนาดนี้ใช้ยาวแน่นอน ทุกคนดูขนมันขนมันนุ่มมาก เหมือนแบบกัมจีอันเก่าอะที่แบบซื้อมาจากอเมริกา ยังรู้สึกว่าแบบเป็นขนๆเวลาทาที่ตาอะไรแอรุ่นอะไรจำไม่ได้ แต่ว่าน่าจะมีทั้งหมด 12 แท่งปะประมาณนี้แหละ 10 กว่าแท่ง ดีมาก ถ้ามีแบบ tester ให้ลองที่ไหนก็ไปลองดูนะคะ แท่งไหนที่ไม่ได้ใช้เราก็แบบแยกไปวางไว้ที่อื่นไง ก็เลยไม่รู้มันครบหรือเปล่านะคะ อ่ะมาต่อกันดิทาคิ้วค่ะ ตอนนี้เราจะ burn ทาเทสโบนี้ให้หมดก่อนนะคะ เราก็จะมาใช้ทุกอย่างทาคิ้ว contour blush อันนี้ที่เป็นหลุมเราจะไว้ทาคิ้วค่ะ สีมันออกเทาๆผมสีอ่อนแล้วมันโอเค สีนี้เอาไว้ contour พวกโหนกแก้มหรือ
ตรงเนี้ย
แล้วก็สีนี้เอาไว้ contour จมูก สันจมูก สีนี้ สีนี้สีนี้สีนี้ก็จะเอาไว้เป็น blush on ค่ะ เวลาไปเที่ยวเนี่ยค่ะ ก็จะแบบถือว่านี้เป็น traveler kit เลยก็คือแบบว่าพกอันนี้เดียวจบค่ะวันนี้จะได้ทาคิ้วไหมจ๊ะต่อเลยจ้าใช้สีที่เมื่อกี้บอกนะจ๊ะทาคิ้วจ้า หกมาแล้วนะคะกับคิ้วค่ะ แต่ว่าก็จะเข้มหน่อยเพราะว่าตัวจริงอ่อนกว่าแต่ว่าในกล้องถ้าเข้มขนาดนั้นก็ไม่รู้ ก็จะมา blend นะคะเกลี่ยตาไม่ต้อง blend มากนะคะไม่งั้นมันจะหายไปหมดเลย ก็จะประมาณนี้ แบบว่าจนแตกมาหรือโดนต่อยนะ <laughs> แล้วต่อมาก็จะมาใช้แปรงนี้ค่ะ ในการเกลี่ยคอนซีลเลอร์นะคะ ใช้หลักเดิมเลยค่ะในคลิปที่แล้วนะคะ ที่เคยบอกปิดร่องรอยตรงร่องจมูกนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะทำการลง cushion ซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นการให้สีสม่ำเสมอกันนะคะ เราก็จะทำการปั๊มแล้วก็ปั๊มแรกเนี่ยค่ะ มาปกปิดซ้ำตรงที่เป็นรอยสิวก่อนนะคะแล้วค่อยทำการเกลี่ยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เห็นความเนียนใช่ไหมคะ ความต่างของมันจากตอนแรกนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการเซตให้เครื่องสำอางติดทนนานยิ่งขึ้นโดยการใช้น้ำแร่หรือน้ำอะไรต่างๆ นานานะคะฉีดเพื่อเป็นการให้ใครเชื่อมพันธะบนใบหน้าเราค่ะเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ไหมคะ เนี่ยค่ะแล้วพอน้ำมันแห้งนะคะ มันก็จะช่วยทำการยึดเกาะอนุภาคบนใบหน้าเรานะคะ ให้มันเชื่อมติดกันค่ะ รอน้องแห้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาไบรท์ดั้งค่ะสีที่ตอนแรกบอกนะคะแต่ที่ตรงนี้ก่อนค่ะ เข้มกลางอ่อน เข้มกลางอ่อนค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากทำให้จมูกมันดูเป็นแท่งตรงๆค่ะ ก็ตรงนี้เข้มกลางอ่อน เข้มกลางอ่อน เป็นไงบ้างคะ จมูกมาแล้วนะคะ ต่อไปก็ไฮไลท์ที่จมูกหน่อยค่ะ ใช้แปรงนี้นะคะ หัวมันแรมๆนะคะอ๋อไฮไลท์ของ Canmake คือดีมาก นี่ค่ะ เกือบเป็นหนังปลาทูได้เลยอะโดยราคาที่แบบไม่แรงมาก ถ้าตรงที่โด่งที่สุดกับตรงที่ต่ำที่สุด เห็นความเงาไหมคะ Oh my gosh เริ่มที่ตาเลยค่ะ ใช้แปรงลักษณะนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราจะใช้นี่ palette ใหม่ของญี่ปุ่น ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ค่ะ ซื้อมา 990 เยน สีนี้นะคะ ออกส้มๆนี้นะคะ เป็น base ก่อนให้มันดูนัวๆกลืนๆไปกับสีลิปสติกที่ตอนแรกเราทา ข้างล่างนิดหน่อย ต่อไปก็ใช้แปรงลักษณะนี้นะตืด ในการแตะสีเข้มค่ะ เพื่อ blend ปลายนะคะ สีเข้มของเราก็ใช้สีนี้นะคะฟินซีที่เราใช้แปรงลักษณะหัวแน่นทาสีเข้มก็เพราะว่าเราอยากให้สีมันอยู่แค่ตรงนี้ เราไม่อยากสีเข้มฟุ้งไปทางลูกตา เราก็จะมาทาสีกับเพชรนะคะ ใช้ palette นี้นะคะ สีนี้ ทาตรงกลาง ส้มได้ใจไหมจ๊ะ ต่อไปก็ใช้แปรงหัวตัดเล็กๆแบบนี้นะคะ จุ่มสีเข้มๆ สีน้ำตาลนี้ค่ะ ทาให้ชิดขอบตาที่สุด แล้วก็ปกติอะเมื่อก่อนเราจะไม่ได้ใช้อายไลเนอร์เลยทุกคน แต่ว่าพอผมสั้นเนี้ยเราก็อยากได้ลุคที่แบบเฉี่ยวขึ้น เราก็เลยจะมาใช้อายไลเนอร์ค่ะ ขีดที่หัวตาก่อนค่ะทันดาเสร็จแล้วค่ะทุกคน เพิ่มความซาบซ่า cool cool เท่ๆหน่อย แล้วก็ตะกี้เราจะใช้อายไลเนอร์นะคะเป็นเส้นขนตาตรงๆข้างล่างหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะมา blend เนี่ยเห็นปะตอนแรกเราจะเป็นเส้นตรงนี้ แล้วก็มา blend ใช้น้ำตาของเราช่วยค่ะนะมันก็จะไม่เป็นเส้นแบบเยอะเกินไป มองนะมันก็จะเหมือนมีแบบขนตาล่างแต่งหน้าอย่างก็จะไปไหน ไม่ได้ไปไหนจ้าอยู่บ้าน หาทำอีกแล้วค่ะ ต่อไปก็แก้มค่ะ ใช้แปรงแบบนี้นะคะ ใช้สีคือแบบเห็นเป็นสีเนื้อนะ แต่เดี๋ยวดูนะคะสีมันจะออกส้มๆหน่อยๆ ไม่ได้แรงเกินถ้าแรงเกินมันก็จะแย่งกันเด่นกับตาเราค่ะ เห็นปะเห็นสีปะจะชอบทาแบบใต้ตาแล้วปล่อยมา ก็เราจะมาเพิ่มสีสันด้วยสีนี้ คือแบบมันเหลืองใช่ไหม แต่ว่าพอทาแล้วอ่ะ มันจะทำให้หน้าเราดูแบบมีอะไรขึ้นนะคือพูดไม่ถูกเหมือนกันนะมันจะดูเหลืองแต่ก็ไม่ได้เหลืองแบบน่ากลัว ไม่งั้นหน้าเรามันจะกลืนเป็นสีเดียวกันไปหมดเลยค่ะ เราซื้อมา2สี สีเหลืองตะกี้กับสีม่วงนี้ค่ะ เห็นปะม่วงก็แรงแล้ว แต่ทาแล้วแบบมันอันเนี้ยพอม่วงเนี่ยมันช่วยทำให้หน้าเราแบบกระจ่างใสขึ้นอ่ะ มันไม่ใช่ม่วงแบบม่วงตุ่นๆ ต่อไปก็ไฮไลท์ค่ะ อันเดียวเดิมตะกี้ไฮไลท์จมูกนี่ pigment มันอาจจะไม่ได้แน่นเท่า Becca Sephora คือแบบ search แล้ว search อีกคือไม่มีสักสาขาเศร้าใจมาก เลยต้องซื้อแต่ผลิตภัณฑ์ญี่ปุ่นมาใช้ ต่อไปก็ contour ค่ะ ใช้แปรงขนาดนี้ค่ะ ใช้ด้านนี้ในการจุ่มสีให้สีที่ตอนแรกบอกนะคะเหมือนเดิมหลักที่เราบอกเรามองกระจกตรงๆ แล้วเราก็มองว่าเราไม่ชอบส่วนไหน เราไม่ชอบส่วนนี้กามเรารู้ไม่ต้องกลัวเลยทุกคนจิกให้สีมันเข้มไปเลยแล้วค่อยมาเกลี่ยเอาแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เขาบอกว่าอย่าทำอย่างนี้ทีเดียวบอกไม่งั้นมันจะเห็นเป็นเส้นตอนแรกทาอย่างนี้เป็นไกด์ก่อนแล้วก็ blend ให้มันออกไปด้านซ้ายด้านขวาด้วย เราชอบแบบ contour ให้มันดูรู้ว่า contour แล้วไม่เห็นว่าหน้าอะไรจะ contour ไปทำไมล่ะคะต่อมาก็ขนตา เราเป็นคนที่แบบว่าจะไม่ชอบทามาสคาร่าก่อนแล้วค่อยปัด เพราะว่ามันจะกินที่ตรงยางเนี่ย มันก็จะทำให้ขนตาเราหลุดง่าย เราก็เลยจะดัดก่อนค่ะ หนีบแล้วก็ดัดขึ้นดัดขึ้นปะ แล้วก็อันนี้ค่ะ My Lash ได้รางวัล Cosme เช่นเดียวกันก็ปัดไปปัดไปเป็นไงล่ะ ตาโตขึ้นเลยใช่ไหมล่ะ ต่อไปก็ลิปสติกสีส้มตะกี้นี่เราซื้อมาอีกสีหนึ่งอันนี้สีม่วงนี้ เวลาเราแต่งหน้าโทนสีชมพูเนี้ยเราก็ใช้นี้เป็น base ทุกคน ม่วงนี้ก็สวย เราชอบแบบซื้อสีเข้มๆมา แต่ว่าทาอ่อนๆว่ามา blend ได้ แล้วก็เราอยากทาแบบพี่ยามแต่ว่าเราจะทาแบบนี้เหมือนกินเข้าไปอ่ะกินไปนิดนึงแล้วก็ลูด แล้วก็มา blend แล้วก็มาเซตด้วยน้ำแร่อีกรอบหนึ่ง พอหน้าแห้งแล้วนะคะเราก็จะมาเซตค่ะ ให้หน้ามันดูแบบไม่มันๆเยิ้มๆจนเกินไป โดยการใช้แป้งฝุ่นทั่วไปเลย แล้วก็ใช้กับแปรงใหญ่ๆหัวใหญ่ๆนะคะ ก็ปัดทั่วหน้า แต่ว่าอย่าโดนตานะ ไม่งั้นมันจะเกาะที่มาสคาร่า เสร็จแล้วค่ะ นี่ ต่อไปก็ไปม้วนผมกันเลยจ้ะ มาค่ะ เราจะมาเริ่มม้วนผมกันเลยนะคะ จริงๆผมตรงก็ได้แหละ แบบ cool ๆเท่ๆเงี้ย เพราะเราเห็นไฮไลท์อะไรเงี้ยหน่อยอยากลองค่ะ นี่คือการม้วนผมครั้งแรกที่แบบเป็นผมสั้นเลยนะคะ จะมาลุ้นค่ะว่ามันจะรอดหรือไม่รอด ไม่ชอบเลยเนี่ยทาปากหน้าเราก็จะร้ายแบบนั้นดูแก่หน่อย ขอเช็ดออกแบบนึงมาค่ะ เริ่มม้วนผมกันเลยค่ะผมสั้นนะคะ เราจะต้องใช้แกนเล็กแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่เล็กนะ มีเล็กกว่านี้ ระหว่างที่รอร้อนเราก็จะมาเก็บผมค่ะ ผมสั้นก็คือต้องแบ่งหลาย layer มาก เพราะมันจะมีแบบทั้งผมที่แบบยาวม้วนได้เยอะๆ กับผมที่สั้นๆม้วนได้แค่นิดเดียวนะ ต่อไปก็ชั้นที่สองเธอมาก โอ้โห เก็บผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้เป็น 1 2 3 4 layer นะคะ ก็มาผมข้างล่างนะคะ ที่มันสั้นที่สุดจะทำการปัดออก อันนี้คือเป็น trick จากพวกแบบคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเลย หลักของการใช้แกนตรงก็คือห้ามค้างนานค่ะ ไม่งั้นผมมันจะหัก แต่มันก็จะดีอย่างตรงที่เป็นรอนง่ายกว่าแกนม้วน แกนกลม จะได้เป็นแบบนี้ติ้วติ้วแล้วก็ทำการปล่อยชั้นต่อไปมา แล้วก็ดูค่ะว่าชั้นนี้ถ้ามันสั้นเราก็ทำเหมือนเดิมก็ปัดออก ของเราก็สั้นมาก ต่อมาก็อันบนนะ พอเราปล่อยลงมาแล้วเราต้องมาทำการแบ่งผมก่อนค่ะว่าอันไหนทำแล้วไหนยังไม่ทำแล้วมันจะจับง่ายยิ่งขึ้นแต่พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็จำไว้ว่าเราปล่อยไว้ตรงไหน ตรงนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการมือเข้าหามือออกให้มันเป็นแบบนี้นะ มันก็จะคล้ายลอนมาม่าแหละ แต่ว่ามันจะไม่หยักไม่หยิกเกินไป มันจะเป็นธรรมชาติกว่านิดนึง แล้วแบบเราสามารถบังคับได้ อยากให้ตรงไหนพอง อยากให้ตรงไหนแฟบแบบถ้าเป็นลอนมาม่า มันจะเป็นเส้นหมดเลย ทุกคนเคยสังเกตไหมแบบถ้าเป็นลอนมาม่า มันจะตรงนี้นูน ตรงนี้เข้า ตรงนี้นูน ตรงนี้เข้า แล้วมันจะแบบเป็นเส้นอะนึกภาพออกใช่ไหม นี่จ้า ได้เป็นแบบนี้เห็นปะมันจะไม่ได้เป็นแบบลอนมาม่าที่แบบตรงนี้นูนพร้อมกันอะไรเงี้ย มันจะแบบคล้าๆกันไป มันจะดูเป็นธรรมชาติกว่า อันไหนที่เห็นว่าคล้ายๆเงี้ยก็หยิบมาแล้วก็ทำใหม่ ได้ยินเสียงกระดูกก๊อกด้วย อีกข้างก็ทำเหมือนกันค่ะ พอม้วนข้างในเสร็จก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ปล่อยชั้นบนสุดออกมานะคะ แล้วเราก็มาทำการม้วนเหมือนเดิมเลยค่ะ ครั้งนี้เราจะลองแสกกลางดู อยากให้มันเป็นลอนเนี่ยเราก็ปิดหน้า ให้หน้าดูเล็กๆอ๋อลืมบอกความร้อน ความร้อนเราใช้ที่ 180 นะคะ บางช่อเนี่ยค่ะ เราจะชอบให้มันหักออกมานิดนึงเนี่ย มันจะไม่ม้วนเข้าหมด มันจะดูแบบเป็นธรรมชาติกว่า บางอันม้วนออก บางอันม้วนเข้า ผมก็จะมีหลายสีหน่อยนะคะ บางเส้นเนี่ยมันดูดสีได้ไม่เท่ากัน เราเพิ่งโกะสีน้ำเงินไป ซึ่งน้ำเงินมันก็จะออกเขียวๆหน่อย เมื่อก่อนหน้านี้เราก็ทำไฮไลท์ มันก็เลยบางที่แดง บางที่ทอง บางที่เขียวๆเทาๆ ถ้าชั้นไหนที่แบบว่ามัน layer ของฉันมันหนาเกินไป เราก็ทำจากข้างในก่อน โบวี่ป่ะล่ะ หลบใจตัวเอง โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำมายังทน ปวดไปทั้งหัวใจเจ็บเสียใจ ข้างนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ไปม้วนข้างนี้กันเลยนะคะ ทันดานเสร็จแล้วค่ะ เป็นโบกี้ไรออนเลยปะแล้วมันก็จะดูฟูหน่อยนะคะ คนญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะใช้พวกแบบน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมาอย่างนี้ แล้วก็ทำมือเป็นแบบนี้ แล้วก็สามไปค่ะไปข้างหลังนี้ ให้มันดูผมไม่ฟูอะแต่ก็แบบได้ลุคประมาณนี้ อย่างน้อยก็ได้ออกมานอกห้องนะคะทุกคน มาเอาใบกะเพราค่ะอากาศเริ่มร้อนขึ้นแล้ววันนี้ 13 องศา แล้วฉันใส่4ชั้นมาทำไม <laughs> ร้อนแล้วเนี่ยพระอาทิตย์ญี่ปุ่น <laughs> bye bye จ้าทุกคน ไว้ดูกันใหม่คลิปหน้านะคะ จุ๊บ